เออนะ
รอใครตัดริบบิ้นล่ะ
มึงรอใครอ่ะ
บอกใจเย็นนะ เดี๋ยวเล่นแบบนี้จริง
เจแม่งขัดด้วย เอา เดิน
อืม หมดให้ตายให้หมด
ไอเขตไปไหนอ่ะ
ๆอุ้ยผม ตามตัวปนแบบชิวๆ ชิวๆสิบเทค
ปากดีก็ตบปากแตก สัส
ตั้งแต่ตอนผมโดดร่มอ่ะผมเดินไปเลยไม่ตายด้วย
ทำไมหน้ากากกูเหี้ยจังอะ
มันคือ ก็อาจจะยึดหลักตามความจริงก็ได้พี่ เดียวพอ เนี่ยวูเนี่ยแบบร้านเอาปั้นอ่ะ เคาน์เตอร์
คนก่อนดิ แป๊บนึง
โอ้พี่ ยังไม่เปิด พี่ยืนเก็บมันเดินเลย
เคส
โอ้โห มา แล้วก็
โอ้โหรถพุ่มเกาะมาเลยรอบนี้เมื่อกี้ยังไม่มี อันนี้มึงอย่าบอกนะมึงก็ hard เหมือนเดิมอ่ะ
hard ดิพี่ตังค์เพิ่มอ่ะ
โอ้ยสัส
ถ้าไม่ hard ได้ล้านเดียวนะ hard นี่แหละอย่าไปลอง ก็คือกระป๋องกระป๋องมา ระวังตีประตูนะพี่ซ้ายมือ
ไอ้เขตมึงก็
เขตจะขวาง
เฮ้ยทำไมโดนเรื่อยๆเลยอ่ะ
เก้าแสนแปดแล้วนะ
เหลือสักแสนนึงนะพี่
อียา ยา
ลงสักที
มันไม่ลงให้อ่ะ
นะคะ เอาไปสักทีดิพี่
ไปที่เจมไปแล้วปล่อยให้มันทิ้งระยะห่างนิดนึงก็ได้
น่าระยะสักสองกิโล
แล้วตำรวจมันจะไปบี้กันน้ำเหี้ยอะไรวะ
อืม
เฮ้ยใจเย็นรอผมหน่อย รถแรงจริง
จูไอ้สัตว์จู จู
เร็วสุดแล้วพี่
เอาตำรวจเอาไอ้สัตว์
รีบมา
ดักงี้กูไม่ว่าดักคนสะพานกูไม่ชอบ อีเหี้ยตำรวจมาเร็ว
ตำรวจมาเลยตามมาเลย
ไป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 
ดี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 
วัด
เขตหักขวาเลย เอ้ยหักซ้ายเลย
หาอะไรวอดละไม่คิดหา
ไปเลยนะ บาวบาวบาวเดี๋ยวหลุดล่วงเขา
หยุด
ผิดทาง
โอ้เจ็บเลย
ทีทีงี้ผิดทางทีงั้นทีกูเตือนบอกบวกความเท่สิบเปอร์เซ็นต์
เขาลงข้างล่าง
เอ้ยผมว่ามันอะไรน่าจะไม่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตายไม่ตาย
ด้วยโอ้เทพ แบบรีบร้อนจัด
เหี้ย ใจเต้นตุบตุบตุบกูนึกว่าไอ้เขตตายแล้วไอ้เหี้ย เอาแล้ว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 ไอ้จัดเอาแล้วไม่เป็นไรเว้ย
ไอ้นี่นครพักไว้สักสองเดือนค่อยกลับมา
แต่ของผมนี่ไม่น่าน่าลุ้นกว่า
โอ้ย ใจไม่ดี ตายไปเก้าแสนไอ้สัตว์ แต่สองรอบเองเนาะ
อืม
สาม
สามเหรอเออสาม
รวมตอนแรกในธนาคารเนี่ยพี่ บูแหลกแล้วก็แต่
อ๋อ
เอาเอาเอา
มึงก็ตั้งใจขับก่อนสิ
ไปหลังกัน
จะหลองใจไอ้สัตว์
กลุ่มโดนอ้อมมา อ้อมมาตั้งแต่แรกน่าจะรอด ไปลำบนวางบนโดดลง
ได้คนไม่ถึงสามแสนเลยมั้ง
แสนห้า
คาซีนเนี่ย
ข้ามไม่ได้
ช้ำแม่งทุกคนตา
สคริปต์ไม่ได้เหรอ
รักสลับชะตา เริ่ม สิบสอง มิถุนายนนี้ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม รอยยิ้มจากป่าหิมพานต์ สู่รอยยิ้มครั้งใหม่แห่งป่าทุ่งช้างสาร